ไมเคิลแจ็คสันตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ไมเคิลแจ็คสันว้าวดูน่ากลัวมากเลย
โอ
นี่
้
มีที่นั่งปีศาจแล้วใช่
ทำจากเหล็กล้วนๆเนาะ
นี่นี่นี่มีที่นั่งปีศาจของเด็ก อันนั้นของผู้ใหญ่อันนี้ของเด็ก
ว้าย มีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์คือท่า
โอ้ มันกัด
โดนกินแล้ว
นี่มีไข่ เฮ้ยนี่ไอออนแมนเป็นโครงเหล็ก
ไอรอนแมน ไอรอนแมนมาช่วยให้ทุกคน
ดูฝ่ามือพังไอออนแมน
ทุกคน ไอรอนแมนมาช่วยทุกคนให้มันเป็นคนดี
ไข่เอเลี่ยนด้วย
ว้ายรู้ได้ไงอ่ะ อันนี้ของเด็กอันนั้นของผู้ใหญ่อันนี้ของเด็ก
นั่งไหม
อันนั้นของผู้ใหญ่
ลองนั่งไหม
โอ้ยพี่อุ่นมานั่งนั่ง ลูกคนเป๊ะเลย อันนี้ตั้งไว้ด้วย เลื่อนได้
Help me help me <laughs>
นี่เป็นที่สถานถ่ายรูป
โอ้
ก็คือโดนจับอยู่
มันป่องด้วย อ้าวเปลี่ยนคนแล้ว
ฮ่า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 จับ โอ้โซ่ใหญ่มากหนักมากโอ้ยข้างหลังมันจะมีนี่ แม่ต้องเหยียบขึ้นไปสำหรับคนตัวเล็กนะพี่อุ่นไม่ได้เหยียบนะมันจะกินนี้หนูไปดู นี่ไอสิงโตงู
นี่มา ขี่รถได้
ขี่รถได้เหรอ
อ่ามีคนเขาขี่แล้ว
เดี๋ยวค่อยขี่
นี่นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้
โอ้ยตัวนี้
อาร์ทู ดีทู
O R ทู ดี ทู แม่ปูเป้กับน้องเชอแตมก็รู้จัก และมีคนแต่ง
สตาร์วอร์จากเรื่องสตาร์วอร์
และมีคนแต่งตัว มาด้วยแหละ
อืม
สวัสดี สวัสดี สวัสดีเฮ้ยทำน้ำมัน
นี่
บ้าทำน้ำมันนี่มีตัวอะไรเกาะอยู่
โอ้ย
มีมันงูอ่ะ
นี่
นี่
เหล่าทรานฟอร์เมอร์ทั้งหลาย
นี่
ว้ายนี่ลูกป๊อปอายนี่
เบบี อ่างทองด้วย
นี่อ่างทอง
อยู่ๆหนูสังเกตเห็นอย่างหนึ่ง โอ้เจ้าเฮอขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง ส่วนตรงนี้
ว้าว
เทเลโฟน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปดูข้างบน
กินนารีนะครับ
ฮะ
เป็นกินนารีสวยมาก
สวยมาก จอดไม่ได้ นี่มีตัวนี้ด้วย
อุ๊ย นี่มันคุ้นๆ เหมือนสตีฟจ็อบส์
เหรอ สตีฟจ็อบส์คือตัวไหนอะ มันคือผู้ร้ายใช่ไหมขึ้นไปดูว่าข้างบนมีอะไรใช่แล้ว อุ้ยสตาร์วอร์ เฮ้ยสตาร์วอร์
โอ้ยเนี่ยข้างล่างข้างล่างดูไม่หมดเลยนี่มีไมเคิลแจ็คสันด้วย
ข้างบนก็ไม่มีอะไร ข้างบนไม่มีอะไรนะขึ้นไปดูแล้ว
มี
นี่ นี่ขึ้นไปขี่รถ มอเตอร์ไซค์โถส้วมแล้วเป็นไงสวยไหม
ถ่ายวิดีโอแล้ว โอ้ยบูนบูนบูนโอ้ยปวดอึนั่งก่อน
นี่มีที่กดชักโครก
เปิดได้ด้วยนะ ดูไหม ว้ายเหลืองอ๋อยเลย
เฮ้
<laughs>
เฮ้ยน่ารักมากเลย นี่นี่ก็คือรถชักโครกนะ
เตารีดด้วย
<laughs> มีครบทุกอย่างเลยในรถนี้ ในนั้นก็มีตุ๊กตา
นี่นี่อ่ะโอเคอ่ะ ได้ โอ้
ขี่มอเตอร์ไซค์ ไปด้วยเข้าห้องน้ำไปด้วย
เราเข้ามาข้างในอาคาร อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ตอนนี้ เราไม่ได้เข้าไปนี่ เราก็ได้เจอกับรถ โบราณก็จะเป็น ไอรอนแมน ทำมาจากตะปู ใช่ โหแบบอืม สวยมาก สุดยอดอ่ะ
สตีฟจ็อบส์
แค่สองพันนะ
มีข้างหลังตรงนั้นอีก นี่นี่นี่ดูโอ้โหอันนี้อยู่ในตู้โชว์
ใช่ ฮัลโหลฮัลโหลป้อนหน่อย
โอ้
กระจกกระจก
กรอบรูปทำมาจากโครงเหล็ก
สวยมาก
โอ้ อุ้ย มีหุ่นตัวเล็กด้วย
ข้างบนสามารถขึ้นไปได้นะ
มีกีตาร์ด้วยเล่นกีตาร์เปล่า
ไป มีเด็กปีศาจด้วยทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเพราะไอ้ตัวนี้มันกากอะ นี่ทรานฟอร์เมอร์จิ๋วเฮ้ยได้ตัวตัวเล็กพอๆกับ พอๆกับนานา นี่มีการสร้างกระโปรงเป็นรูปในหลวงด้วย
โอ้ว้าว
โอ้คนสร้างนี่ก็เก่ง เฮ้ย มีเพียบ มีตัวอักษรด้วย มีตัวอักษร อ่านไม่ออกอ่ะ นี่ก็เขียนว่าทางสร้าง
นู่นนู่นนู่นมีชูสองนิ้ว
เนี่ยคือสองนิ้วกัปตันอเมริกาด้วย สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้นะ
เขาปิด อ๋อ ข้างบนเป็นออฟฟิศ
น่าจะปิด ขึ้นไปไว้พักข้างบนได้นะลูก อุ้ยก้างปลา ก้างปลาโบราณ มีเสื้อมีกระจก อันนี้นี่มีป้ายเขียนไว้ด้วย มีป้ายเขียนไว้ด้วยนะ ขาย
นี่มีตุ๊กตามินเนี่ยนขายด้วยลูก
ใช่ พวกนี้ก็ขายหมดเลย ขายทั้งสามารถซื้อเป็นของที่ระลึกได้
ตู้นี้เลยนะ
สวยมาก อันนี้สวยมากเลยอ่ะ อุ้ย อันนี้เหมือนเป็นกรงเล็บ อันนี้เป็นกรงเล็บ อันนี้เป็นแหวน
แล้ว
นี่แหวน นี่กรงเล็บ กรงเล็บ สุดยอด นี่มีปูดปากแบบนี้อีกแล้ว นี่ไง นี่และนี่คือ เหมือนเอเลี่ยน มันคือเอเลี่ยน เข้ามานั้นด้วย
อ่าไปทีละอย่าง
นี่มาดู บ้านเห็ดก่อนมันจะเป็นรูปเห็ดใหญ่ๆแล้วมันก็จะมา ที่นั่งสามารถนั่งได้ นั่งหลบฮัลโหลโอ้สวยมาก นี่ยักษ์เขียวออกกำลังกายด้วย นี่ นี่คือฐานตั้งเราไอตัวนั้นมันกำลังจะมาปลูก นี่มาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ คุ้มกันเรื่องไหมเนี่ย
โอ้ยรถของแบทแมน
ใช่ โอ้
มันคือรถของแบทแมน รถใหญ่มาก
อะไรเนี่ยนี่ ดู สวัสดีก้อนจ๋า
<laughs>
น่าเกลียดเข้าไปดูข้างหน้าดีกว่า นี่ กอริลลายักษ์ ขอเข้าไปอยู่ในร่มหน่อยร้อน โอ้กอริลลา
โอ้โห
ส่วนฝั่งนู้น โอ้ ไดโนเสาร์ นี่ค่ะไดโนเสาร์ นี่น่ากอริลลา เรากำลังจะขึ้นไปที่ฐาน นี่ฐานยักษ์ใหญ่ของเรา นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ฐานยักษ์ใหญ่ของเรา เราเข้ามาที่ฐานแล้ว
ที่นี่กว้างมากใครอยากใครเป็นคนชอบหุ่นยนต์อยากมาเที่ยวก็มาได้
นั่นไงมีป้ายบอก
ใครใครชอบหุ่นยนต์ทรานฟอร์เมอร์เหมือนหนูก็เข้ามาเข้ามาดูที่นี่ได้
นี่มาดูตัวนี้
ที่ ที่บ้านหุ่นยนต์ อยู่
บ้านหุ่นเหล็ก
บ้านหุ่นเหล็กอยู่ที่
โอ้ ผีเสื้อ
ป๊าป๊าบ้านหุ่นเหล็กอยู่ที่ไหน
จังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทอ ง
ใครชอบหุ่นยนต์อยากมาเที่ยว
เลยอยุธยามานิดเดียว
แต่ละแต่ว่าเราอยู่ ที่ กรุงเทพ
เราขับรถมาดู
ไม่หรอก
สวยมาก
เพราะว่าเราจะมาถ่ายหนังแล้วมันผ่านจังหวัดนี้ใช่ปะล่ะ
อืม
นี่มีแต่ผาหุ่นยนต์ กว้างมาก
นี่แถวนี้ทำมาจาก